ประเด็นที่สอง เรื่องชั้น 14 อันนี้ว่ากันมาโดยละเอียดแล้วตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนามันเป็นเรื่องของคุณทักษิณเพียวๆไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลอีกเรื่องหนึ่งคุณจะสังเกตได้ว่า คนในพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนเนี่ย ไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องชั้น 14 แม้สักคนเดียว ไม่ได้ยินเสียงเอ๊ะเสียงอะ นั่นแปลว่าพรรคร่วมรัฐบาลมองเห็นว่าเรื่องชั้น 14 มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณทักษิณไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นความตายหรือความอยู่ของรัฐบาลมันเป็นเรื่องของคนภายนอกทั้งสิ้น ที่ไม่ชอบคุณทักษิณและเรื่องนี้จึงไม่มีเหตุผลที่รัฐบาลจะต้องล้มไปเพราะชั้น 14 แล้วเรามาดู ว่าเรื่องนี้จะมีอะไรต่อไปไหมศาลรับไต่สวนในเดือนกรกฎาเกือบทั้งเดือน มันก็จะได้แจ่มแจ้งแดงแจ๋สิ้นกระแสความกันทันทีที่คนนู้นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างโน้นอย่างนี้ร้อยแปดพันประการพวกปากหอยปากปูเนี่ยมันจะได้จบกันทันทีหนึ่ง เห็นไหม วันที่ 13 มิถุนามีอะไรอย่างที่วิจารณ์กันหรือเปล่า ไม่ได้ถูกกันสักคนสักรายหนึ่งแต่ไอ้คนที่ไม่ชอบเนี่ย มันตัดสินไป ก่อนศาลซะอีก ดันรู้ดีกว่าศาลติดคุกแน่ไม่รอดคุณทักษิณหนีแน่เห็นไหมพอวันที่ 13 คุณทักษิณก็ยังอยู่ไม่ได้หนีไปไหนเลยมันมองแต่แง่ร้ายสารพัดซัดเข้าไปกับคุณทักษิณทำตัวเป็นรู้ดีกว่าศาลทั้งหมด ทั้งที่ตัวเองไม่ใช่ศาล แต่ดันดัดจริตโอ้โหทะลึ่งรู้รายละเอียดไปหมดถึงเวลาจริงๆมันก็ไม่ใช่ส่วนคนที่ชอบเนี่ยก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งไม่เห็นมีอะไรเลย ศาลไต่สวนเสร็จก็ไม่เห็นจะมีอะไรคุณทักษิณก็ติดคุกครบแล้วแล้วก็ได้พักโทษแล้วก็ได้รับการอภัยโทษ แล้วก็ออกจากคุกเรียบร้อยแล้วก็แปลว่ากระบวนการดำเนินการของคุณทักษิณเนี่ยเรียบร้อย เมื่อศาลไต่สวนก็จะได้เห็นความจริงนี่ฝ่ายที่ชอบ แล้วก็พูดในทำนองว่า จะอะไรกันนักหนากับคุณทักษิณ เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี อายุเขาก็75 ปี ป่วยสารพัดโรคคนแก่มันก็ป่วย แล้วก็โทษจำคุกที่ศาลสั่งและได้รับการอภัยนั้นก็เพียงปีเดียวมันทำไมจะต้องเอาเป็นเอาตายกันถึงขนาดนี้ และที่สำคัญ มันก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยให้กับเขาด้วยที่เอาไปขังชั้น 14 เนี่ยไอ้พวกชอบก็บอกว่าเหมาะสมแล้วถูกต้องแล้วคนในสังคมเนี่ยมันเยอะแยะถ้าเราบอกทุกคนมันจะต้องเหมือนกัน มันมีอะไรในสังคมที่เหมือนกันบ้างเราอย่าดัดจริตดีดดิ้นกันจนเกินไปบางคนมีฐานะมีตำแหน่งมีหน้ามีตาในสังคมการอำนวยความสะดวกการบริการมันมีอะไรเท่ากันบ้างพอเป็นคุณทักษิณเท่านั้นแหละมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตและเรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะคุณทักษิณเป็นคนแรกคนอื่นมันก็มีมาแล้วเพียงแต่ว่าไม่ใช่คุณทักษิณนี่ก็เป็นเรื่องของความดัดจริตของคนในสังคม ที่เอาความเกลียดชังมาเป็นตัวตั้งแล้วก็พยายามบอกว่าเราต้องหาความเป็นธรรม ความเป็นธรรมที่กับผู้พูดกันนั้น เป็นความเป็นธรรมบนพื้นฐานแห่งความดัดจริต ของจิตใจ ที่มัน อคติเมื่อศาลไต่สวนเรื่องนี้เสร็จแล้วผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรแปลว่าเรื่องของคุณทักษิณศาลจะสั่งให้เข้าคุกหรือศาลจะสั่งไม่มีอะไรก็ไม่ได้มีผลกระทบใดๆกับรัฐบาลเพื่อไทยทั้งสิ้น รัฐบาลยังจะดำเนินการต่อไปแม้ศาลจะเอาคุณทักษิณไปติดคุกหรือยกคำร้องก็ไม่ได้เกี่ยวกับการดำรงคงอยู่ของรัฐบาล ทั้งสิ้นแม้จะมีใครแช่งชักหักกระดูกบนบานศาลกล่าวปลุกระดมไล่เพื่อไทยไล่คุณอุ๊งอิ๊งไล่คุณทักษิณผมก็ยังเชื่อว่าในสถานการณ์นี้ 1. คุณอุ๊งอิ๊ง ยังเป็นนายกต่อไป 2. พรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นแกนนำในการเป็นรัฐบาลต่อไปคุณทักษิณก็ยังจะต้องอยู่ในประเทศไทยต่อไปไม่ได้หลบไม่ได้หนีไปไหนว่าภูมิใจไทย
เดตล่าสุดพวกที่
จะไปเป็นฝ่ายค้านเพราะเขาประกาศชัดถ้าเขาไม่ได้อยู่มหาดไทยต่อไป ขอไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วในขณะที่พรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวคุณทักษิณเขาประกาศ ว่า มหาดไทยเนี่ยมันน่าจะเป็นของพรรคแกนนำเอาละ สรุปเรื่องนี้ จึงเป็นที่แน่นอนชัดเจน อย่างที่ผมได้เคยพูดไว้หลายครั้งหลายหน ภูมิใจไทยจะอยู่หรือไม่อยู่ หรือจะไปเป็นฝ่ายค้าน รัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ ก็ยังไม่พัง ยังสามารถประคับประคองและเป็นรัฐบาลไปได้วันนี้เดี๋ยวนี้ถ้าภูมิใจไทยออกไป เสียงก็ยังเกินกึ่งอยู่ประมาณ 6-7 เสียง เห็นไหม ยังเป็นรัฐบาลได้ แต่มันปริ่มน้ำเหลือเกิน โดยหลักแล้วถามว่าพรรคอื่นๆหรือคนอื่นๆเนี่ยอยากจะมาเป็นรัฐบาลไหม ผมเคยบอกหลายครั้งหลายหนแล้วก็ไปดึงพรรคพลังประชารัฐมาเสียงมันก็เกินกว่า270เสียงแล้ว แต่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกทราบว่ามีบางส่วนที่จะมาเป็นรัฐบาลอยู่แล้ว ดังนั้นนี่มองดูแล้วว่า270เสียง เป็นรัฐบาลโดยเพื่อไทยเป็นแกนนำสามารถเป็นไปได้ ภูมิใจไทยไม่มีผลกระทบใดๆแต่สิ่งที่น่าจะมองว่า ถ้าภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้านในระยะเวลาเกือบ2 ปีนี่ ผมว่าลำบากทีเดียวเป็นฝ่ายค้านคุณอนุทินจะไปอภิปรายอะไร แกนนำแต่ละคนในพรรค ภูมิใจไทยมีใครบ้างที่เป็นฝ่ายค้านอย่างฉกาจฉกรรจ์ เพราะแต่ละคนท่าทีท่วงทำนองอยากจะเป็นรัฐบาลทั้งนั้นเพราะนั้นตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีถ้าออกไปเป็นฝ่ายค้าน ตายกับตายนะฮะและในการเลือกตั้งครั้งหน้าผมเคยพูดแล้วว่า จะเอาผลงานที่ไหนจะเอาอะไรไปคุยกับชาวบ้าน จะไปคุยแต่บอกว่าผมเป็นฝ่ายค้านแต่ไม่มีผลงานเลยผมว่าลำบากคนที่ลำบากไม่ใช่เพื่อไทยภูมิใจไทยนั่นแหละจะลำบากดังนั้นเนี่ยภูมิใจไทยออกไปแล้วก็เห็นได้ว่าพรรคร่วมยังไม่ถึงขั้นแตกกันชนิดที่ว่าเสียงไม่พอเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่ง แปลว่าเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลเดินได้ต่อไปและสามารถดึงพรรคอื่นๆเข้ามาร่วมมองแล้วประเมินตัวเลขในขณะนี้มากกว่า270เสียงแน่นอนประการที่สองที่คนพูดกันรวมทั้งที่คุณถามเนี่ยเหมือนกับไม่มั่นใจในตัวรัฐบาลเพื่อไทยมันจะล้มวันนี้วันพรุ่งทั้งปัญหาชายแดนทั้งปัญหาต่างประเทศทั้งปัญหาภายในยุบยับไปหมดมันจะเกิดเหตุถึงขนาดปฏิวัติรัฐประหารหรือเปล่าสถานการณ์ตอนนี้มันสุกงอมชนิดที่ว่ารัฐบาลไม่สามารถจะบริหารประเทศชาติได้หรือเปล่า การชุมนุมการประท้วงมันเกิดวิกฤตของประเทศชนิดรุนแรงหรือยัง ยัง ดังนั้นการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย ยังไม่ใช่ตอนนี้และยังไม่มีสถานการณ์ที่จะทำการปฏิวัติได้เรื่องนี้จึง จบไปประการต่อมาก็มาดูซิว่ามันถึงขั้นจะยุบสภาลาออกหรือยังสถานการณ์ตอนนี้ที่เคยบอกแล้วหลายครั้งหลายหนเพื่อไทยเกิดยุบสภาตูมเจ๊งเพราะผลงานยังไม่เป็นที่ประจักษ์ยังไม่โดนใจยังไม่มีกระแส ยุบสภาตอนนี้มีแต่ดับมีแต่วูบอย่างที่เคยบอกว่ายุบสภาเนี่ยจะต้องเป็นกระแสของพรรคแกนนำนี่ต้องถือว่าโอ้โห ยุบพัวเลือกตั้ง คะแนนมาตูมเลยแต่ตอนนี้ ยุบพัว อาจจะวูบอาจจะดับก็ได้เพราะกระแสของเพื่อไทยกระแสของคุณทักษิณที่จะแก้เรื่องเศรษฐกิจนั้น ยังไม่แรงพอ และอย่าลืมนะ คนที่จะยุบสภาหรือลาออกได้นั้นคือนายกรัฐมนตรีไม่ใช่คนอื่น เขาจะยุบสภาและลาออก ก็ต่อเมื่อสถานการณ์ที่ มันตันจริงๆและ มันเป็นโอกาสที่เหมาะสม ซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่มีคนวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าจะโดนสอยโดยศาลรัฐธรรมนูญ ที่เราพูดกันว่าเป็นนิติสงคราม ก็แน่นอนมีเรื่องร้องเรียนอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญหลายเรื่อง แต่ก็มิได้หมายความว่าเรื่องที่ร้องเรียนนั้นจะต้องถูกตัดสินให้ พรรครัฐบาลสสอะไรกระเด็นกระดอนกันไปตามที่พูดกัน ทั้งหมด มันยังไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวนี้และตอนนี้และจริงๆอาจจะไม่ได้โดนสอยก็ได้ แต่คนเป็นรัฐบาลเนี่ยผมพูดมาแล้วนะ ว่ามีนักกฎหมายมีกฤษฎีกามีที่ปรึกษากฎหมายเยอะแยะ แล้วดันทำอะไรทะเลอทะล่า ให้เขาสอยได้ที่เรียกว่าโดนนิติสงครามได้ แม่ เป็นเรื่องน่าสงสาร และก็น่าสมเพชเวทนาจะโดนเสียบ้างก็เอาแต่ผมเชื่อว่า ยังไม่ใช่วันนี้และเดี๋ยวนี้และ อาจจะไม่ใช่ก็ได้เฉพาะเรื่อง รัฐบาลผมจึงมีข้อสรุปว่า ยังไงยังไงพรรคเพื่อไทย ก็จะต้องประคับประคองรัฐบาลไปให้ได้ตลอดรอดฝั่ง จนกระทั่ง กระแสเสียงดีฟีเวอร์ วันนั้นอาจจะยุบสภาเอาละครับนี่เรื่องแรก